หลงหลาง หรือว่าเจ้าไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอ ว่าสนมชายหมายความว่ายังไง ตอนนี้จู่ๆข้าก็ไม่อยากรู้ขึ้นมาแล้วล่ะสิ สนมชายไม่ใช่แค่ทานข้าวเป็นเพื่อนข้า และก็ไม่ใช่แค่เขียนอะไรเป็นเพื่อนข้า แต่ว่าใช้เพื่อ อยู่กับข้า เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ผลักไม่ไปเลย ลองผลักดูอีกครั้ง ขายฝีมือแต่ไม่ขายร่างกาย ได้ หลงจิ้นถิง ชาติที่แล้วขายร่างกายเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ทำไมชาตินี้ แม้แต่ร่างกายก็ไม่ขายแล้วล่ะ หลงหลาง หรือว่าเจ้าจะไม่รู้ ท่านั่งก็มีวิธีทำในท่านั่งเหมือนกัน หลงหลาง อนุญาตให้ข้านั่งหรือไม่ ถ้าหากว่าหลงหลางไม่อนุญาตให้ข้านั่งแล้วก็ งั้นข้าก็จะไม่นั่ง ฮะ เหลือเวลาแค่ไม่กี่ชั่วยามเท่านั้น ใกล้จะครบแล้ว อีกไม่นานก็แค่ครึ่งจอกชาเท่านั้น ดูซิว่าเจ้าจะตายยังไง แต่ว่าปวดเอวจังเลยนะ จะทนไม่ไหวแล้ว ท่าน นั่งไม่ได้ <laughs> หลงหลาง เจ้าน่ารักจริงๆนะ ตามที่คาดไว้เลย ถ้าหากไม่กดดันเจ้าให้จนตรอก เจ้าก็จะไม่มีวันเผยความในใจออกมาแม้แต่น้อย ฮะ รอให้ครบ8ชั่วยามก่อนเถอะ หากเจ้าไม่ตายก็คงเป็นอัมพาต ข้าจะถีบเจ้าลงจากเตียง แล้วไล่เจ้าไปให้พ้น แต่ก่อนหน้านั้น ไม่มีใครบอกเจ้าเลยงั้นหรือว่าสนมชายที่ไม่เชื่อฟัง จะต้องถูกข้ากินนะ อากาศแห้ง ระวังไฟไหม้ ฮะ หรือว่าจะถึง8ชั่วยามแล้ว นี่เจ้าเป็นอะไรไปหรือ หรือว่าเขาจะตายแล้วจริงๆเหรอ ถ้าหากว่าเขาตาย ข้าก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการล่มสลายของจวน ถ้าหากว่าทั้งหมดนี้เป็นจริง ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเขาถูกข้ากัดตายอย่างนั้นเหรอ นี่มัน อะไรกัน น้องหลง แผ่นดินนี้ผุพังจนถึงเพียงนี้แล้ว ข้าฝังร่างอยู่ที่นี่ ไร้หนทางจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด แต่เจ้าสามารถชี้นิ้วสู่ฟ้า เปลี่ยนแปลงแผ่นดินนี้ได้หรือไม่ ข้าทำได้ ในฐานะสตรีแน่นอนว่าควรสำรวมและสุขุมจึงจะเหมาะสม องค์หญิงต้องการให้ข้ารับเจ้าเข้ามาเป็นสนมชาย ข้าจึงปฏิเสธไม่ได้ แต่ขอร้องละ อย่าปรากฏตัวต่อหน้าข้าบ่อยนัก หยวนเจิ้น เจ้าสัญญากับข้าแล้วนี่ ว่าเจ้าจะปกป้องจวน และปกป้องต้วนหนิงแทนข้า เจ้ารับปากข้าแล้ว เพื่อกำจัดสิ่งเก่าและเริ่มต้นใหม่ ก็สมควรตัดรากถอนโคนให้สิ้น ข้าลงมือกำจัดความรักใคร่เหล่านั้นให้เจ้าเอง เจ้าน่าจะขอบคุณข้าเสียด้วยซ้ำ เว่ยเว่ยรอข้านะ ต้วนหนิงชะตายังดี หากไม่ใช่พระองค์ชายแห่งแคว้นอิงทูลขอไว้ นางและทั้งตระกูลของนางก็คงถูกประหารจนสิ้นแล้ว ท่านซือเกอสู้คงรักนางมากจริงๆ ได้ยินมาว่าเขาสาบานกับฝ่าบาทว่าหากว่าวันใดเขามีอำนาจในแคว้นอิง เขาก็จะยอมแลกเมืองหนึ่งเพื่อแลกกับชีวิตของต้วนหนิง สุดท้ายแล้วฝ่าบาทก็ไม่ได้ประหารยี่อ๋อง อาจเป็นเพราะความเมตตาของท่านซือเกอสู้ต้วนหนิงยังถือว่าโชคดี โชคดี โชคดีงั้นเหรอ นางไม่โชคดีเลยสักนิด พบกับข้า ถูกข้าหลอก ถูกข้าปิดบัง สิ่งที่ข้ารับปากนางทำไม่ได้เลยแม้แต่สักเรื่อง แม้ว่านางจะตายไปแล้วก็ตาม เมื่อข้าเดินผ่านแม่น้ำที่นางจมน้ำ ข้าก็ทำได้เพียงทรุดตัวลงคุกเข่า แต่ข้าไม่สามารถหลั่งน้ำตาออกมาได้ เว้ยเว้ยถ้าหากว่ามีชาติหน้า ข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนา จะไม่มีวันได้พบข้าอีก และจะไม่มีวันได้พบ ข้าเสียใจแล้วล่ะนะ เสียใจที่บอกว่าไม่ต้องพบอีกแล้ว เอ๊ะ โชคดีที่ทุกอย่างยังไม่ได้เริ่ม ทุกอย่างยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ชาตินี้ข้าจะไม่ยอมให้ซ้ำรอยเดิมอีกแล้ว เว้ยเว้ย นี่ หยุดเลยนะ ข้าคือเจี้ยนจูนะ ข้าสั่งให้เจ้าขยับได้ เจ้าถึงจะขยับได้ ข้าบอกให้เจ้าหยุด เจ้าก็หยุด เข้าใจไหม หยวนเซียงเวย วันนี้ได้ยินว่าเจ้าไปพบหยุนซิงหลี่ใช่หรือไม่ เอ๊ะ ทำไมเจ้าต้องไปพบหยุนซิงหลี่ด้วย หรือว่าเจ้าชอบหยุนซิงหลี่ผู้ชายประเภทนั้นจริงๆ เจ้ายุ่งได้อย่างนั้นเหรอ อย่าลืมสิว่าเจ้าก็เป็นแค่สนมชายของข้าเท่านั้น จิ้นจู ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นเพียงแค่สนมชาย แต่ว่าอย่างแรกข้าคือผู้ชาย สำหรับผู้ชายแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ อยากขยับก็ขยับ อยากจะหยุดก็หยุด ต่อไปนี้ห้ามไปพบกับหยุนซิงหลี่อีก ไม่อย่างนั้นข้าจะควบคุมตัวเองได้หรือไม่ ไม่แน่นอนหรอกนะ จริงเหรอเจ้าเห็นอย่างชัดเจนอย่างนั้นหรือว่านางถูกสนมชายของนางไล่ออกมาจากห้องนอน และไปนอนร่วมกับสาวใช้ด้วยความรู้สึกเสียใจอย่างนั้นหรือเรื่องจริงเจ้าค่ะ บ่าวเห็นกับตา เสื้อผ้านางไม่เรียบร้อย แล้ววิ่งไปเคาะประตูบ้านตรงเย่ และไฟในห้องของนางเองก็เปิดอยู่ทั้งคืนเลยเจ้าค่ะ ฮะ เรื่องในงานเลี้ยงวันเกิดในครั้งก่อน ข้ายังคิดว่านางพัฒนาขึ้นแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้น แม้แต่สนมชายที่เพิ่งจะเข้ามา ก็ยังสามารถเหยียบหัวนางได้ พี่สาวของข้าคนนี้ นางก็ยังคงอ่อนแอ และเปราะบางเหมือนเคย ครั้งก่อนนางทำให้คุณหนูเสียหน้าขนาดนั้น ครั้งนี้จะต้องคืนให้นางบ้างแล้วเจ้าค่ะ แน่นอนว่าต้องเอาคืนอยู่แล้ว จึงต้องเอาคืนทั้งต้นและดอกด้วย ครั้งนี้ข้าจะทำลายนางให้สิ้นซาก
คุณหนูจู่ๆคุณหนูมั่วเอ๋อก็มาเจ้าค่ะ เรื่องในครั้งก่อนคุณหนูมั่วเอ๋อยังไม่แสดงท่าทางโกรธอะไร ซึ่งไม่ใช่นิสัยของนางเลย ท่านต้องระวังนะเจ้าค่ะ ฮะ แม่ทัพที่พ่ายแพ้แล้วจะกลัวนางทำไมข้ายังกลัวว่านางจะไม่มา ปกติแล้วข้าตื่นเช้าตลอด ข้าหวังว่าข้าคงจะไม่ได้มารบกวนการนอนของท่านพี่หรอกนะเจ้าค่ะ ฮะ ท่านพี่สีหน้าแบบนี้ดูเหมือนจะนอนหลับไม่ดีนะเจ้าค่ะ หรือว่าเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ แค่เรื่องเล็กๆเท่านั้น อย่าพูดถึงมันเลย ฮะ ยังขี้ขลาดเหมือนเดิมเลยนะ แม้ว่าคำพูดหลังจากนี้ท่านพี่อาจจะไม่อยากฟัง แต่ว่าที่ข้ามาหาท่านพี่ในตอนนี้ จริงๆแล้วข้ามาแนะนำท่านพี่นะ ฮะ เป็นแค่ลูกอนุแท้ๆ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนลูกภรรยาเอก แถมยังเปลี่ยนใช้คำว่าแนะนำอีกด้วยเหรอ ฮะ หรือว่าข้าทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ท่านพี่ลืมไปแล้วอย่างนั้นหรือ งานเลี้ยงวันเกิดของท่านทุกๆเรื่องล้วนแต่เป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงทั้งนั้น องค์หญิงใหญ่ส่งสนมชายมาให้ แบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะ พี่หญิงควรที่จะปฏิเสธอย่างเด็ดขาด จะรับเข้ามาได้อย่างไร และในงานเลี้ยงวันเกิด ท่านพี่ไม่ควรไปยกเหล้าให้ชายคนนั้นคนเดียว ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะคิดว่าท่านพี่กับชายคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม แต่ว่าลูกของภรรยาเอกก็มีข้อแตกต่างอยู่นะ ข้าก็เลยขอให้เจ้านั่งด้านหลัง มันก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะ นั่นก็เพราะว่าที่ข้านั่งข้างหน้า เดิมทีแล้วข้าอยากจะช่วยท่านพี่ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ ท่านพี่เป็นที่รู้จักในฐานะผู้หญิงที่มีมารยาท หากทุกคนมาขอพูดคุยหรือยกเหล้าให้ท่านพี่ ท่านพี่ก็คงไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมด แม้ว่าข้าจะเป็นลูกอนุ แต่ว่าข้าก็เป็นน้องสาวที่ใกล้ชิดที่สุดกับท่านพี่ ข้าสามารถดูแลท่านพี่ได้โดยการนั่งอยู่ข้างหน้า ทำไมท่านพี่ถึงไม่เข้าใจล่ะ ฮะดีนะที่ข้าเป็นคนนิสัยดี เรื่องนี้ก็ช่างเถอะนะ ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นข้างนอกแล้วก็ คงต้องมีคนพูดถึงพี่สาวว่าไม่รู้จักความเกรงใจ แต่ว่าไม่ตั้งแต่แล้ว เรื่องในงานเลี้ยงวันเกิดถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางภายนอกแล้ว ตอนนี้มีคนพูดถึงว่าท่านพี่ไม่สมควรเป็นคนที่มีมารยาทแล้ว ไม่เพียงพอที่จะเป็นคนมีมารยาทในชาติที่แล้ว เพียงแค่พูดคำเหล่านี้ หยวนเซียงเวยก็จะเสียหลักการไปทันที นางมีมารยาทดีมาตลอดหลายปี ดังนั้นนางไม่อาจทิ้งเรื่องนี้ไปได้ งั้นเจ้าคิดว่าข้าควรทำอย่างไรดีล่ะ ฮะ เจ้าคิดว่าข้ายังเป็นหยวนเซียงเวยคนนั้นอย่างนั้นหรือ ในชาติก่อน น้องสาวที่หวังดีของข้ากลับจัดการแผนใหญ่ที่ทำให้ข้าต้องตะลึง วิธีที่ดีที่สุดในการทำลายความประทับใจเดิมของทุกคนก็คือการสร้างความประทับใจใหม่ อีกครึ่งเดือนหลังจากนี้จะมีงานเลี้ยงดอกโบตันในเมืองหลวง ดอกโบตันเป็นดอกไม้ที่สง่างามและงดงามที่สุด พอถึงเวลานั้นท่านพี่และข้าจะออกงานด้วยกัน จะต้องทำให้ชื่อเสียงของท่านพี่กลับมาดีอีกครั้งได้แน่นอน ฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ น่าเบื่อจริงๆ เมื่อกี้นี้ท่านพี่พูดอะไรนะ ข้าบอกว่าได้ ถ้าเช่นนั้นในงานเลี้ยงดอกโบตันข้าก็ต้องรบกวนเจ้าแล้วล่ะนะ ทำไมเจ้าถึงได้มาอีกล่ะเนี่ย
เมื่อคืนนี้ข้าก็นอนอยู่ที่นี่
นั่นก็หมายความว่าเมื่อคืนนี้เจ้านอนผิดที่แล้ว ที่นี่เป็นห้องนอนของข้านะ ทำไม หรือว่าเจ้าอยากให้ข้าพาเจ้าไปอยู่ในที่ที่เจ้าควรอยู่อย่างนั้นหรือ
ทั้งๆที่เมื่อคืนนี้ท่านเป็นคนพูดแท้ๆว่าสนมชายก็มาเพื่อใช้นอนด้วย แต่ว่าคืนนี้กลับให้ข้าไปนอนที่อื่นอีกแล้ว ท่านช่างใจร้ายจริง
แกล้งทำเป็นน่าสงสารเหรอ แสดงให้ใครดูล่ะ รีบไปซะรีบไป วันนี้ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้า
ๆ ก่อนที่จะไปข้ามีเรื่องอยากถาม ข้าได้ยินมาว่าท่านจะไปงานเลี้ยงดอกโบตันใช่ไหม
ทำไมเจ้าถึงได้รู้
ข้าต้องรู้แน่นอนอยู่แล้วสิ งานเลี้ยงวันเกิดในครั้งก่อน ท่านให้ข้ารับหน้าโจซานหลาง และก็ยังช่วยท่านปัดป้องข้าออกไปด้วย ข้าก็แค่อยากถามว่า งานเลี้ยงดอกโบตันในครั้งนี้ ท่านมีแผนอะไรอย่างนั้นหรือ มีแผนจะไปยุ่งกับพวกโจซานหลางอย่างนั้นเหรอ